กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
จะไปซื้อเอาไปเพื่อนนี่คือยังเพื่อนดู
FC ทุกท่านสบายดีสุขสุคนผู้ที่เข้ามาส่งคลิปช่องแม่ยายเงิง สบายดีผู้อยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศนะพี่น้อง
เราบ่ได้มาส่งเคยบ่
โอ้มาส่งให้เคยเฮ็ดเวียกซะก่อนมื้อนี้
เออส่งให้ไปเฮ็ดเวียก
แม่นแต่ว่า
มีตายเคย
ตอนตะกี้ว่าเป็นวันพฤหัสพี่น้องแต่ว่าเขาเจ้าเปลี่ยนใหม่วันพฤหัสมันบ่ค่อยดีมันวันจม วันพุธนี่มันเป็นมื้อดีมื้อนี้ หาค่ำอีกแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
เห็น
หาค่ำไม่สี่ค่ำมื้อนี้มันสิดีกว่าวันพฤหัส เขาเจ้าก็เลยเลือกเป็นมื้อนี้พี่น้อง ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นมื้อนี้เฮามาส่งให้บ่าวลุยกับสาวน้อยเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่พี่ก่อนตอนบ่าย3 โมง บ่าย3 โมงอันบ่ายๆนี่ จังผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็ยายมาอุ๊ยยายบ่ได้มาแม่บ่ได้มาแม่ป่วยอยู่ลืมมีแต่พ่อแล้วก็ กับ ในบ้านหั้นแหละเฒ่าแก่หั้นแหละ หันมาหนู
ก็ได้ภาคภูมิใจอยู่บ่ ฮะ
สบายดี
นี่ให้ภาคเป็นภาคภูมิใจอยู่บ่ สวัสดีพี่น้อง
โอ้ เขาเจ้ากำลัง
สูงไงแต่เว้ย
โอ้เยี่ยมมาก
โอ
แม่แก้ออกโหลดจะแกออกโหลดส่งไว้ได้เนี่ย
ใส่สูงไง เป็นสูงข้างยาวเลย
ป้าเถอะป้อนข้าวบ่ฮะ
อ่า
ข้าวมุกบ่
อ่า
เนาะ
ป้อนข้าวมุกเอายำแล้วก็มุก
กินตะตี
อืม
กินทะตี หัว กินทา บ่ กินทะตีแหละ แต่บ่ ไปถ่าย
ส่งก็ใส่ส่งผู้ใหญ่
ใครเป็นคนเสือลุงไหลบ่เปิด
เอี้ยกินข้าว
ฮะ
ใครเป็นคนเสือลุงไหลบ่
อีหยัง
ใครเป็นคนเสือลุงไหลบ่กูว่า
อีโพ
บ่ลุงไหล
ได้เป็นคนถือ
เอาแล้วบ่กู
ก็หลายเบิ่ง
เบิ่งนะเพิ่นเบิ่งนะ
น้อง ถ้าเบิ่ง
เออ
อืม
เขาสิเฮ็ดหยังเขามายืนเบิ่งกูเฮ็ดหยังว่าซั้น
ก็ไปเรียนแค่จุดส่ง
กูบ่กินดอกว่าซั้น
ฮะ
ผูแค้นในพวกเขานี่บ่4 โมง5 โมง
4 โมง5 โมงแลงพู้
อืม
เออ
ผูแค้นในพวกเขาก็ต้องเวลานั้นแหละ ว่าเฮาก็มาเว้ากันตั้งแต่2-3 โมง
อ๋อเพื่อเตรียมไปหยังเนาะ
อืม บ่แดงเดี๋ยวเฮาก็แต่งพวกเขาเด้อ
เออ
ขึ้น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 
อย่าพ่นขึ้นมาเด้อเฮ้ย
เอามา
แฮะ
นะ
แฮะขึ้นมาเบิดอีกแล้ว เขาไปไสล่ะโอ้อยู่เทิงพู้นบ่
นี่แหละ
มันคือจังไรวะ คือจังไร
สามเทื่อคนใหญ่
ให้ถาม
บักต้นบ่แบง
คอยนี่ถาม
เจอบ่ได้เพิ่นตอบว่าจะได้
มาจาก
แน่
มื้อวานนี่เพิ่นก็ถามได้ อันชุเจ้าสิเมือแล้วบ่เพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นถามอยู่หะพากันขึ้นรถยัง
มาบ้านออกกาเดียวดิ
อืม
นี่ไงนี่คือเราหนึ่ง
รู้จักความแล้วรู้จักถาม
เบี้ยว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  เว้ยวันแหละวันน่ะเบี้ยวเบี้ยวมามามา
เนี่ยแต่คือสูง
โอ้ย
เดียวกันเลยที่เดียว
<laughs> น้องไผ่กับพี่น้องไอ้หัวเป็นคิกคิก
บ่ เออแล้ว
เขากินเองเหรอไหม
เอาไปกินเอง
หวาน <laughs> บ่าวลุย
กินวะนี่
บอกเราหมดแล้วไปมันหลีนั่ง
เป็นนางกินบ่ เออแสบบ่ เฮียเดียวเฮียเดียว
อืม
ไม่ไม่เซ็งดิ
เพิ่นอ้อเพิ่นอยากเว้านะเนาะ
เออ
เพิ่นอ้อ
ว่าบ่นะ เนาะ เสียบ่ เสียบ่
บ่แซ่บ กินปลาขี้แม่เข้ม ทางนั้นก็เจ้ากำลัง คั่วหมูอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาเก็ตก็ เดี๋ยวก่อน ไม่เข็ดได้ กูดินะ กูดิ
โอ้ยนี่ไปดิบ่ไหวนะสู
มันเป็นฮีตของประเพณีเนาะพี่น้อง
เอาเบียร์มาให้กูก็ได้เดี๋ยวกูกินให้ดอก เดี๋ยวมันมาหายคือ นี่ละ
โอ้ตักหมามันไว้แล้วไว้มันสิหลังขอหนังได้เหรอ
เรียกโอ้ย
มันจะติ๊กบ่
เรือถึง
เออ อยู่นี่ก็มี
เออคมขั้วขั้ว
บ่หักเนาะ
เออนี่นั่นเออนี่
ลูกเรา ลูกเรา
น้ำหวานน้ำหวาน
จะกระลงมัน
น้ำหวานเนี่ยกินโด
เร็ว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 อย่าเห็นเนาะ เร็ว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 
เขาเจ้ากำลังลกขนหมูพี่น้องเลย
ไปปีมันก่อนมันกระดานสิ
ส่วนหัวมันแล้วก็ตีนมันแล้วก็ตับ หมากไข่หลังอิหยังมันน่ะ เขาเจ้าก็สิจ่งเมี้ยนจ้ำฮีตเขาเจ้า ส่วนกระต้นกระโตมันที่เหลือก็เฮ็ดกินยอแขกคนมาผูกแขนแหละพี่น้อง รวมทั้งหมู่เฮานำผู้ที่มา ตอนสิค่ำๆจักหน่อย
นอนนอนแล้วเนาะ โอ้ย มา
บ่ใจจักไปทางใด
แม่ออกดู น้องในที่วัด
เออให้น้องนุ่งในสูงอะ
มาส่งมันบ่มีอะไรมันนุ่งเลยเต้ หลอกลนนั่น
เอาบ่เมีย เอาบ่เมีย ส่งอีดิ้งดิ้งดิ้ง
เขาเฮ็ดหยังกันวะ จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอยู่ เด็กน้อยสองโตนี่ ทางนี้เขาเจ้าก็สิเป็นแบบ อ๋อ
ออกมาตี
ผักหญ้าคาหุ่นเขาเจ้า โอ้ อันนี้บ่ห้องนอน เบิ่งส่องห้องนอน
ตั้งหากหนู
ส่องห้องนอนเจ้าสาวก่อนพี่น้อง
เบิ่งแกะเสือกนี่ออกเว้ย
เฮือน
มัดไว้ตั้งแต่เฮิงเลยนี่
พวนแหงคักท่านน่ะพี่น้องมึงเนี่ยผู้ หากว่าหางนอนเซยอยู่
สวัสดีพี่น้อง มีไหม
ปลาซุยตดจะบอกว่าเหม็นตด
โอ้ยจะเป็นเว้าดังตันเนาะอายผู้อายคนแต่หนาวแต่นอน
ผู้สาว ปลาซุยทำไมทำอย่างนั้น
เป็นหยังหลุย
ถ้าปิดปากฉันอยู่ไหน
น้องให้เอื้อยเขาไปนั่งนำแหน่น้อง
ใบฉันไปต้อนรับ โอ้โหใจจะขาดแล้ว ฮ่า นี่บ่ตายแล้วเราตาย
โอ้อีลูอ่ะ
เป็นหยังมินโต
เราตายเราตาย เราตายแล้ว
เอ้าสารมึงรุ่นใดนี่หน่อย
ทุ่งกาแฟนะ
ทงกาแฟละหะซานเอาละหะ
อลีติ ไผสารนี่นะ
แม่
อลีติ
เออ
โทกินกาแฟได้หลายปานนี้บ่ติ โชซันซัน
กะ รู้สามสิได้นี่บักโดนๆได้นี่
เป็นปีพุ
เออ เดี๋ยวเบิ่งดิ
นอนน้องพี่นะ
บ่ฮึด
เดียมหลาย
ทงกะเพพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมักกินกะเพมาประดิษฐ์ติดแต่งมาเป็นสาดได้ ผู้ทางพื้นมันก็คือสิบ่ปัดจักเทื่อ <laughs> นะ
เราเฮ็ดกระเป๋าก็ได้ ไปเฮ็ดกระเป๋าก็ แม่ได้เฮ็ดเป็น
เนาะ
เฮ็ดกระตาก็ได้อีแม่เราเฮ็ดเป็น
เอ้ากะตาก็เฮ็ดได้คือกัน
เออ สิตีเมียโซ่ว่า
ตีมีโซ่
เป็นลิ้นตดแท้พี่น้องเอ้ย
เอามาเขาทางหน้ามา
อันนี้ก็เว้าดังดังเด้ออันนี้ก็ดิ
ไปตี
เรารอดตายแล้ว
จ้า
เฮ็ดแบบแต่ข้าวตะกี้เนาะแบบ แป้นกับปูบ่อันนั้นกันบ่ได้ปูสลับกัน ปูสลับสับเปลี่ยนกัน
เพื่อนซ่าหน่อยเพื่อนน้องไผ่ซ่าซุยร่างหน่อยๆได้
<laughs>
เพื่อนน้องไผ่ซ่าซุยร่างหน่อยๆ
บ่มีเงินเฮ็ดหลังใหญ่คือเขา
ถูกแห้งซ่าหน่อยนี่บ่มีเงินเฮ็ดเรือนร่างใหญ่คือเขา
เอาอย่างนี้เสียบเลย
เบิ่งสภาพเพื่อนติดร่างหน่อยๆ
สุดโซ่มาฮะ
เออส้มแห้งแล้วเพื่อนนี่ซ่าหน่อยถูกแห้ง บ่มีเอาเพื่อนสิอยู่พี่น้องเอ้ย
มันสร้างบ่ฮักทับจะตายนี่เนาะ <laughs>
บ่มีเพื่อนอยู่ได้ซ่าหน่อยนี่ จานนี้นะคือจะเป็นไร เพราะภาษาตัวนี้
พื้นเท่าไรหน่อยชื่อน่ะ
จักเด็ก
แม่นอยู่บ่40เจ้าซ้ำพื้นในเฮือนน่ะบ่จ๊ะ พื้นตัวซื้อมาให้อีแม่น่ะ
ประมาณซ้ำกันนี่ก็มีเนาะซ้ำนี่แหละ
อือ40ก็ส่ำนี้ อืม
ไข่ปูเลยเนาะ สบายดีพี่น้องในเจ้าหน่อย สบายดีพี่น้อง โอ้ยอาย
ซื้อน้อยอยู่บ่น่ะก็เด้
ชื่อหน่อย แล้วสาว
น้อยน้อย น้อยซนน้อยติซั้นน่ะ
สาวหน่อยขอหันนางหน่อย
เออเจ้าน่ะนางน้อย
แม่น
อันน่ะสาวน้อย
สาวหน่อย
ขนาดนางน้อยแล้วยังใหญ่ส่ำนี้คันนางใหญ่จักส่ำใด <laughs>
นางหน่อยใหญ่ๆอ่ะนะ ผมก็เห็นคือมันหยาอันนี้แล้วเป็น
เบิ่งแหน่พี่น้อง มันว่าสะระแหน่หยังอยู่ในนี้
เห็นคือมันหยาอันนะมาจอบบนข้างหลัง
ฉันกลัว
กลัวต่อไปแล้วจะได้ใช้สิตดใส่เธออีก
อย่าพูดอย่างนั้นนะฉันไปก่อนแหละ
ยังว่าผัวมึงเนี่ยหน่อยเอ้ย
หายก็พี่บ่ายังวะ40แล้วนี่
ไปนี่ มันออกมาอีกแล้วเนี่ยปวดแล้วลุยตดก่อน เออ
ทำการประสาทกัน
เอาปู
โทรศัพท์อีก
กำลังจัดเตรียมพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนบ่ายบ่ายสองบ่ายสามก็ ทางนี้ก็สิมาเอ้ยก็สิเมื่อแล้วได้นางเอ้ย
อืม เมื่ออะไร
อืม
เตียงแน่
เมื่อโดนไหลมาแล้ว
แม่น
<laughs>
หัก
มันไหลกูแต่ว่าเนาะ <laughs> เมื่อโลด เอายังใครตู้เย็นเมียน
ข่อยว่าใครเป็นทะลุยไข่
นี่ เจ้าเองไข่
ไข่ตัวเดียวก็ไม่ได้ไข่
อืม
ป่าปะ
บ่มีผู้ขายจักคนดอก มันขายเองมันนั่นแหละ
อ่ะดึงไปแน่ดุย คือว่าเอาสลัดเก่าบ่ไปอยู่
เออนี่แหละ
อันนี้ก็ได้เนาะ
แต่ก็สายแขนนี่แหละ
ปูก็ดึงให้มันดีดีเดี๋ยวก็ได้ เสียไอ้ไปเนาะ
สาวซุยก็สิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โอ้บ่ใจนางท่าอยู่หลุมพู้น เมื่อก็เด้อนาง มื้อแลงพุ่นแหละจั่งสิมาใหม่ ทางหลุมเขาเจ้าก็กำลังเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อพี่น้องกับสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง